5 minutes with gold วิเคราะห์ราคาทองคำภายใน 5 นาที สวัสดีครับ พวกเรา Duotrader มาวิเคราะห์มุมมองทองคำประจำวันนี้ครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆนะครับ เช้าวันที่ 4 กุมภาพันธ์นี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าราคาทองคำนะครับได้มีการ rebound ขึ้นมาเนาะจากช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับที่มีการย่ออย่างรุนแรงนะครับ ย่ออย่างรุนแรงตอนนี้มีการ rebound ขึ้นมานะครับ โดยตอนนี้ฮะราคาเนี่ยขึ้นมาใกล้แนวต้านที่ผมตีไว้เมื่อวานนี้นะที่ 5,040 แล้วนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ 4,983 นะครับ ต้องบอกว่าช่วงนี้นะครับราคาทองคำเนี่ยขึ้นลงประมาณ 10,000 จุด 20,000 จุดเนี่ยเป็นเรื่องที่แบบ ง่ายมากๆนะครับคือขึ้นลงระดับเนี้ยคือปกตินะฮะ คือระดับปกติไปแล้วนะครับวันละ 20,000 จุดเนี่ยตอนนี้คือเรื่องปกติจากเมื่อก่อนเนี่ยเป็นเรื่องที่ยากมากๆใช่ไหมฮะตอนนี้ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่ง่ายสุดๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมจะอัปเดตในวันนี้นะฮะก็อาจจะไม่ได้มีเยอะนะครับเพราะว่าตรงนี้จากที่เคยเป็นแนวต้านนะครับตอนนี้ก็อาจจะกลายเป็นแนวรับแทนเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยชุดนี้นะครับผมขออนุญาตลบทิ้งเลยนะครับเพราะว่าราคาเบรกไปแล้วนะครับ แนวต้านหลักๆนะครับผมยังแบ่งเป็น2ชุดใหญ่นะฮะคือประมาณช่วง 5,040 ชุดหนึ่งและก็ช่วง 5,200 นะครับอีกชุดหนึ่งนะฮะแนวต้านเนี่ยยังคงเดิมไว้นะครับที่ราคาเมื่อวานนี้เลยนะฮะ เราตีเป็นโซนไว้นะครับโซนนี้โซนแรกนะครับคือ 5,030 นะครับถึง 5,060 ตรงนี้เนาะแต่เพื่อนๆเลือกได้เลยนะครับว่าอยากจะเล่นตรงไหนเนาะก็เป็นโซนแนวต้านที่คิดว่าราคาน่าจะมาติดและมีการย่อตัวหรือปรับตัวลงได้นิดหน่อยนะครับ ส่วนอีกโซนหนึ่ง 5,200 นะครับถึง 5,230 นะครับก็จะเป็นอีกโซนหนึ่งที่น่าสนใจนะครับในการพิจารณา sell นะครับและถ้าราคาหลุดขึ้นไปอีกนะครับก็ด้านบนเลยนะครับที่ส่งราคาลงมาตรงนี้นะฮะก็จะเป็นจุดหนึ่งที่น่าสนใจละ คือกลุ่มราคานี้นะฮะ เดี๋ยวใส่ตรงนี้แป๊บนึง คือกลุ่มราคา 5,400 เลยฮะ เนี่ยถึง 5,450 นะครับก็จะเห็นว่าโซนเขากว้างมากเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องเลือกพิจารณาให้ดีละกันนะครับ เพราะว่า SL เนี่ยมันค่อนข้างที่จะลึกนะถ้าใครเล่นแบบเต็มโซนเงี้ยมันจะลึกมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องเผื่อไว้ให้ดีด้วยนะครับ ส่วนใครรอย่อ buy ครับวันนี้ก็ รอย่อ 4,630 นะครับเหมือนเช่นเคยและก็ 4,400 นะครับ ประมาณนี้นะฮะ ถามว่ามีจุดอื่นให้พอพิจารณา buy ได้ไหมก็ต้องบอกว่า อาจจะได้แถว 4,780 ตรงนี้นะครับเพราะว่าเป็นจุดที่ส่งราคาขึ้นไปนะครับก็ พิจารณาไว้ได้นะครับพิจารณาไว้ได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าส่วนตัวเนี่ยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะแต่ว่าเล่นได้ครับเล่นได้ ตรงนี้ก็เล่นได้เหมือนกันนะครับรอย่อมาแล้วก็พิจารณา B ได้นะครับ จริงๆแล้วช่วงนี้นะครับ ถ้าจะเล่นง่ายสุดรอตามโซนครับ แล้วก็ไปลุ้นเอาอีกทีว่าโซนเนี่ยมันต้านอยู่ไหมนะฮะ ถ้ารู้สึกว่าต้านอยู่รับอยู่เนี่ยก็ค่อยตามไม้เข้ามาก็ได้ครับ ไม่จำเป็นต้อง aggressive ตั้งไม้รอขนาดนั้นเนาะ รอให้ราคามันเดินทางแล้วมีรูปแบบของการกลับตัวอะไรก่อนเนาะ เล่นเนี่ยจะง่ายกว่านะครับในช่วงนี้เนาะ เนี่ยอีกนิดนึงก็จะ 5,000 ละนะครับ เดี๋ยวรอดูว่า 5,040 ที่เราคิดไว้ฮะจะติดอย่างที่คิดหรือไม่นะครับอ่ะเดี๋ยวรอดูกันแล้วกันนะครับ ผมว่ามาแน่นอนนะครับ อีก 5,000 จุดนะครับ บอกแล้วนะครับ ช่วงนี้วิ่ง 10,000 ถึง 20,000 จุดเนี่ยเป็นเรื่องปกตินะฮะ ปกติเจอได้ทุกวันนะ ตอนนี้คือบางวันนี้วิ่ง 50,000 จุด 60,000 จุดนะครับ เราได้เห็นมาละนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้เป็นเรื่องปกติแล้วนะครับ วิ่ง 20,000 จุด 30,000 จุดนะครับ โอเคครับ และนี่คือบทวิเคราะห์ราคาทองคำในวันนี้นะฮะ ก็อาจจะไม่ได้มีอัปเดตอะไรมากสักนิดหนึ่งนะครับ ก็ยังไงก็ระมัดระวังในการเทรดด้วยนะครับ ในช่วงนี้ต้องบอกว่าตลาดผันผวนสุดๆเลยนะครับ โอเคครับ แล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ